ครับก็สวัสดีครับวันนี้นะครับครูแบงค์จะมาสอนวิธีการใช้ พี เอ็น อาร์ นะครับ พี เอ็น อาร์ นะครับเป็นการใช้ก็ต่อเมื่อนะครับเวลาเรามีสิ่งของทั้งหมดอยู่ n สิ่งครับนะและต้องการเลือกมานะฮะเลือกมาคราวละ r สิ่งครับ นะฮะเลือกมาคราวละ r สิ่งแต่ว่าความสำคัญของ พี เอ็น อาร์ นะเลือกมาแล้วต้องจัดเรียงด้วยนะฮะจัดเรียงในแนวเส้นตรงด้วยส่วนรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวพูดถึงทีหลังนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าว่า พี เอ็น อาร์ ถ้าเจอสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะ P ห้อย N แล้วก็ R เนี่ยจะใช้ยังไงหมายความว่ายังไงนะครับ พี เอ็น อาร์ นะครับถ้าเราเจอตัวเลขหรือว่าลักษณะของ P ห้อย N แล้วก็ให้ R ให้เราเอา N นะฮะมา factorial แล้วหารด้วยครับ N ลบ R factorial นะครับมาดูข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่หนึ่ง P เจ็ดสาม ครับอะไรเป็น N ฮะ เจ็ดเป็น N สามเป็น R ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เขียนสูตรเทียบไปแล้ว n fact ก็คือเจ็ด fact นั่นเองใส่เลขเจ็ดเข้าไปฮะส่วน n ลบ r n เป็นเจ็ด r เป็นสามก็เอาเจ็ดลบสามนั่นเอง แล้วอย่าลืมใส่ factorial ด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าเจ็ด fact เนาะหารด้วยเจ็ดลบสามก็คือสี่ fact นั่นเอง นะครับเจ็ด fact คืออะไรยังจำได้ไหมฮะมันคือการคูณที่ลดลงไปเรื่อยๆทีละหนึ่งจนไปถึงหนึ่งถูกไหมฮะเจ็ด fact ก็คือเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเอง สี่ fact ก็คือสี่คูณสามคูณสองแล้วก็คูณหนึ่งครับ ตรงไหนตัดทอนได้ก็สามารถตัดทอนก่อนเช่นสี่กับสี่เห็นไหมฮะสามกับสาม สองกับสอง หนึ่งกับหนึ่งมันเหมือนกันตัดทอนก็ได้ก็จะเหลือแค่เจ็ดคูณหกคูณห้า ก็อาจจะอาจจะเอาห้าคูณก่อนก็ได้ครับห้าคูณหกครับหกคูณห้าเป็นสามสิบนั่นเองครับแล้วค่อยไปคูณกับเจ็ดทีหลังเจ็ด สามเป็น ยี่สิบเอ็ดครับเติมศูนย์อีกหนึ่งตัว นะครับอันนี้คือ พี เจ็ดสาม ตอบเรียบร้อยสองร้อยสิบนั่นเอง ต่อไปครับ พี แปดสี่ ครับ N เป็นอะไรครับ พี แปดสี่ อ่ะ N เป็นแปดถูกไหมฮะ R เป็นสี่เดี๋ยวใส่ตามสูตรนี้เลยนะนะใส่ตามสูตรเลยครูแบงค์เอามาเขียนตรงนี้เพื่อจะให้เปรียบเทียบกันง่ายขึ้น N เป็นแปดครับใส่ไปเลยครับมันคือแปด fact ครับหารด้วยอะไรเอ่ย นะครับ แปดลบกับ R เป็นสี่นั่นเองครับ ก็จะได้ว่า แปด fact หารด้วยอะไรแทนครับ แปดลบสี่เหลือ สี่นั่นเองครับก็หารด้วยสี่ fact แทนนั่นเอง แปด fac คืออะไรนะแปด fac คือ การเอาแปดคูณเจ็ดคูณหก คูณห้า คูณสี่ คูณสามคูณสองแล้วก็คูณหนึ่งนั่นเอง ส่วนสี่ fac ล่ะครับ มันคือการเอาสี่ คูณสามคูณสองแล้วก็คูณหนึ่งนั่นเองครับ อ่ะตัดทอนกันสักหน่อยแล้วกันครับมีสี่กับสี่เห็นไหมฮะตัวเศษก็คูณด้วยสี่ตัวส่วนก็คูณด้วยสี่ตัดกันหายไป นะครับมีสามตัดสามครับสองตัดสองหนึ่งอืมจริงๆหนึ่งไม่ต้องตัดก็ได้แต่ไม่เป็นไรไหนๆก็ตัดมาแล้วตัดให้ครบเลย อ่ะก็จะเหลือกี่ตัวครับที่ต้องคูณนะครับแปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้า แปดคูณเจ็ดคูณหกคูณห้าวิธีการคูณนะครับเราจะใช้วิธีการจับคู่คูณก็ได้ครับอย่างเช่น เอาแปดคูณเจ็ดก่อน แปดคูณเจ็ดเป็น ห้าสิบหกครับใส่ไปก่อนครับห้าสิบหก แล้วก็เอาหกคูณกับ ห้าอีกหนึ่งตัวนะครับหกคูณห้าเป็น สามสิบนะครับก็จับสองตัวนี้มาคูณกันอีกรอบนึงห้าสิบหกคูณสามสิบเท่ากับเท่าไหร่นะครับใครที่ยังคูณเลขไม่คล่องก็ไปตั้งคูณก็ได้นะฮะประมาณนี้ฮะ ห้าสิบหกครับคูณกับสามสิบเนาะสามสิบนะครับห้อยศูนย์ไว้ก่อนเนาะจะได้เร็วฮะอันนี้ดึงศูนย์ลงมาเลยก็เหลือตัวเดียวครับที่ต้องเอาไปคูณก็คือสามฮะ สามคูณหก หก สามเป็นสิบแปดนั่นเองครับใส่แปดทด หนึ่งเนาะหก สาม สิบแปดใส่แปดทดหนึ่งต่อไปครับเอาสามไปคูณห้าครับสาม ห้าเป็น สิบห้าทดหนึ่งเป็นสิบหกนั่นเองครับ นะฮะก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดนั่นเองครับ ใส่เลย เอ๊ะหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบนั่นเองครับอืม นะครับเอามาใส่เลยนะ อ่ะต่อไปนะครับต่อไปอีกสักหนึ่งข้อแล้วกันข้อที่สามครับ P ยี่สิบสอง N เป็นอะไรครับ N เป็นยี่สิบถูกไหมฮะก็เป็นยี่สิบแฟกครับ หารด้วย N ลบ R นะครับก็เอายี่สิบลบด้วย สองนั่นเองครับ แฟก เพราะฉะนั้นครับก็ได้ยี่สิบแฟกนั่นแหละครับหารด้วยอะไรเอ่ย หารด้วย สิบแปดแฟกนะ ทีนี้ครับมาลองเขียนกันดีกว่ายี่สิบแฟกหารด้วยสิบแปดแฟกครับ โอ้ยี่สิบคูณสิบเก้าคูณสิบแปด คูณสิบเจ็ด คูณสิบหก คูณ ไปถึงหนึ่งเยอะไหมฮะเยอะมากๆเลยใช่ไหมครูแบงค์ขอละแล้วกันนะจุดจุดจุดนะสามจุดพอแล้วก็คูณ ไปถึงหนึ่งนะให้รู้ว่าคูณไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่ง นะครับ หารด้วยครับหารด้วย สิบแปด fact ครับสิบแปด fact ก็คือสิบแปดครับคูณสิบเจ็ด คูณสิบหก คูณไปเรื่อยๆจนถึงเท่าไหร่ครับ หนึ่งนั่นเองเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลย ใช่ไหมมันจะคูณอย่างเงี้ยลดลงไปเรื่อยๆอ้าวมีตัวไหนที่เหมือนกันไหมครับตัดทอนกันได้ไหม ก็จะมีสิบแปดตัดสิบแปดใช่ไหมฮะ สิบเจ็ดตัดสิบเจ็ด สิบหกตัดสิบหกตัดไปเรื่อยๆครับจนถึง หนึ่งตัดหนึ่งนั่นเอง นะครับเราก็จะเหลือตัวเลขแค่ สองตัวก็คือยี่สิบคูณกับสิบเก้านั่นเองครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย ใครคูณในใจได้คูณเลยนะแต่ถ้าใครคูณในใจไม่ได้อ่ะครูแบงค์ตั้งคูณให้ตรงนี้แล้วกันมาแอบตั้งคูณให้ตรงนี้อีกหนึ่งที ยี่สิบคูณสิบเก้าครับก็เอาสิบเก้าตั้งก่อนได้เลยเนาะแล้วก็คูณกับ ยี่สิบครับแต่ครูแบงค์จะห้อยศูนย์ไว้นะ ดึงศูนย์ออกมาได้เลยนะครับก็จะเหลือแค่สองคูณเก้าครับเก้าคูณสองเป็น สิบแปด นะครับใส่ แปดทดหนึ่งฮะ ต่อไปครับเอาสองคูณหนึ่งได้เป็นสองทดกับอีกหนึ่งเป็น อ่าสามนั่นเองนะครับ ตอบเรียบร้อยครับสามร้อยแปดสิบนั่นเองครับ นี่คูณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะสิบเก้าคูณยี่สิบ ก็ประมาณนี้ฮะ เป็นยังไงพอได้ไหม อ่ะลองมาซ้อมทำตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างดีกว่าแล้วพอเลยฮะมาดูนะครับวิธีการไปใช้นะฮะที่ครูบอกว่าถ้ามีสิ่งของทั้งหมด พี เอ็น อาร์ N สิ่งครับ ตรงสรุปเลยนะข้างบนสูงๆเลยนะตรงนี้เลยนะ มีสิ่งของทั้งหมด N สิ่งครับถ้าเลือกมาจัดฮะ คราวละ R สิ่ง เลือกมาจัดคราวละ R สิ่งให้ใช้ พี เอ็น อาร์ มันจะไปใช้ตอนไหนดูตัวอย่างที่หนึ่งครับ ตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่า ร้านขายผ้าแห่งหนึ่งครับมีผ้าไหมที่ต่างกันทั้งหมดเจ็ดแบบครับ ต้องการเลือกมากี่แบบครับ ต้องการนำผ้าไหมมาสามแบบมาจัดเห็นไหมฮะเข้าเงื่อนไขเลยจัดแสดงหน้าร้านเป็นแนวเส้นตรงฮะจะจัดได้ทั้งหมดกี่วิธี นักเรียนลองเดาซิฮะ n เป็นอะไรเอ่ย n เป็นเจ็ดนั่นเองครับ n เท่ากับเจ็ด r ล่ะ เลือกมาสามสิ่ง r ก็เป็นสามนั่นเองเพราะฉะนั้นครับตัวอย่างที่หนึ่งก็คือ p อะไรนั่นเองครับ p เจ็ด สามนั่นเอง แต่ถ้าใครมีไหวพริบนิดนึงตอบได้แล้วนะกระพริบตาสองทีตอบได้เลยนะใช่ไหมนี่ฮะ ให้ดูไปแล้วในข้อที่หนึ่งด้านบน P เจ็ดเลือกสามตอบเท่าไหร่ได้เลยฮะ สองร้อยสิบนั่นเองนะครับ สองร้อยสิบนั่นเองวิธี สองร้อยสิบแบบนั่นเอง ก็ถามว่าจะจัดได้ทั้งหมดกี่แบบนะฮะก็สองร้อยสิบแบบก็จบเรียบร้อยครับวันนี้นะฮะสวัสดีครับ